สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ใกล้สอบของเพื่อนๆทุกคนแล้วใช่ไหมฮะวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมานำเสนอวิธีการเดาข้อสอบยังไงให้มีโอกาสถูกมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งการเดาข้อสอบที่ผมจะมานำเสนอวันนี้เนี่ยมีอยู่2ประเภทด้วยกันประเภทแรกก็คือไม่มีอะไรในหัวเลยนั่นเองนะครับประเภทที่2ก็คือยังพอมีอะไรหลงเหลือในหัวบ้างนิดนึงซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเดาแค่ประเภทแรกนะครับเพราะประเภทที่2เนี่ยก็เราก็รู้ๆกันอยู่เนาะเป็นวิธีการตัด choice เลยต่างๆ มากมายนะครับแน่นอนครับสำหรับผมเนี่ยต้องเป็นประเภทแรกอยู่แล้วนะฮะนอกจากเราจะไม่มีอะไรในหัวแล้วนะครับเรายังไม่มีดวงอีกซะด้วยนะฮะเกลือในเกมไม่พอนะครับแต่ให้มาเกลือในข้อสอบเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะครับไปดูกันเลยว่าวิธีอะไรที่ทำให้เรามีโอกาสเดาข้อสอบและได้คะแนนมากยิ่งขึ้นนะครับจะใช้ได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปลองดูกันวันนี้เนี่ยผมจะมาทำข้อสอบแล้วลองใช้วิธีที่นำเสนอด้วยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงของมึงด้วยนะครับคนดูไปดูกัน เอาละครับมาสู่วิธีแรกแบบที่ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะครับในข้อสอบเปิดไปปุ๊บว้าวในหัวไม่มีเหี้ยอะไรเลยว่างเปล่ามากๆทำไม่ได้ทุกข้อเลยก็หลอกเพื่อนแม่ง
จะบ้าหรือไง
หยอกนะครับหยอกนะครับมันทำไม่ได้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยแนะนำให้เดาตามภาพที่ขึ้นนะครับแต่ผมเชื่อว่าถึงจะไม่ได้อ่านหนังสือมาหรือจะไม่ฟังครูสอนเลยเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างสักข้อนะครับที่เราทำได้นะครับซึ่งข้อสอบส่วนมากเนี่ยฮะใช้ตอบ A B C และ D นะครับจะ balance กันนะครับอย่างเช่นข้อ A เนี่ยตอบประมาณ 25% ข้อ B ตอบ 25 ข้อ C ตอบ 25 หรือข้อ D ตอบ 25% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองนับดูว่าข้อไหนที่เราทำได้และแน่ใจ และตอบไปเยอะแล้วเนี่ยเราก็จะเลี่ยงที่จะเดาข้อนั้นนะครับมาเดาข้ออื่นที่ยังตอบน้อยๆนะครับเพื่อมีโอกาสเพิ่มขึ้นในการทำข้อสอบไม่ใช่เรียกว่าทำในการเดาข้อสอบดีกว่านะครับต่อไปเนี่ยถ้าข้อไหนเนี่ยมีช้อยว่า ไม่ถูกเลยสักข้อนะครับก็เลี่ยงตอบข้อนั้นไปเลยนะฮะเพราะส่วนใหญ่มันต้องมีข้อถูกนะครับอันนี้แค่เป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดข้อนั้นมันถูกจริงๆเนี่ยก็แปลว่ามึงดวงไม่ดีไงเหี้ย เราเนี่ยจะไม่ตอบข้อที่ติดกัน4ข้อนะครับอย่างเช่นตอบ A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  4ข้อรวดเลยอย่างนี้ไม่เอานะครับถ้าเกิดมันมา A 3ข้อแล้วเนี่ยข้อที่4เนี่ยอาจจะเป็น C หรือ B หรือ D ก็ได้นะครับเอาละฮะพอเรารู้วิธีการเดาที่ทำให้เรามีโอกาสเดาถูกมากยิ่งขึ้นแล้วนะฮะถึงเวลาปฏิบัติจริงแล้วนะฮะโดยการที่เราจะมาเปรียบเทียบกับวิธีดิ่งข้อสอบนะครับแบบไหนจะได้คะแนนเยอะกว่ากันนะครับโดยเราเนี่ยอยู่ในเว็บทูปลูกปัญญานะครับเป็นข้อสอบของคณิตศาสตร์ป .6 นะครับการแยกตัวประกอบและการหาครนหรมนะครับซึ่งแบบดิ่งเนี่ยผมได้ไปทำมาแล้วนะ ผลประกอบการอยู่ที่2คะแนนนะครับผมซึ่งน้อยกว่าแบบที่เราสอนไปเมื่อกี้นะครับซึ่งแบบที่เราสอนไปเนี่ยได้คะแนนไปทั้งหมด3คะแนนด้วยกันนะครับผม มากกว่าตั้ง1คะแนนนะครับ
สามล้อ
โอ้ย ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ตามที่บอกไปขั้นต้นเลยนะฮะว่ามันแล้วแต่ดวงด้วยนะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะครับว่าจะใช้วิธีไหนนะครับแต่ดีที่สุดคืออ่านหนังสือนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือถ้าคิดว่ามีประโยชน์เนี่ยกดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปจบคลิป